ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
หมู่บ้าน Chippo หนึ่งเกี่ยวสามหมู่บ้านแห่งกาว กาวเป็นหมู่บ้านผู้ยงนายักมีพอ
ไอ้กล้ามึงจะค้างอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม
ไม่นานกูเริ่มเมื่อยแขนแล้วเดี๋ยวจะลงละแล้วมึงจะลงทำไมพวกกูให้มึงปีนไปเอาขนุนภาคอีสานเรียกบักมี่ภาคเหนือเรียกบะหนุน
ภาคใต้เรียกนุ่น
ภาคพิเศษเรียก
ไม่มีไม่มีไม่มี
สายตาดีกันจริงๆตอนเห็นครั้งแรกนึกว่ารังผึ้งซะอีกตอนแรกกูก็นึกว่ารังผึ้งแต่ว่ากลิ่นหอมมาลอยมาก็เลยรู้ว่านี่แหละคือบักมี่
บักมี่อะไรเขาเรียกว่านุ่น
เขาเรียกว่าบะหนุนพวกมึงพอเหอะจะเรียกว่าอะไรก็ช่างเดี๋ยวนะลูกใหญ่ขนาดนี้กูจะเอามันลงมายังไงดีเนี่ยมีด
ไม่มี
เสียม ไม่มีกรรไกรมีมีแป๊บหนึ่งเอามาทำเพื่อมึงเก็บไว้เหอะกรรไกรจะมาตัดได้ยังไงแล้วถามหาทำไมโหขนุนลูกใหญ่มาก
มึงควรจะตกใจตั้งแต่ต้นเรื่อง
นี่สรุปว่าผมต้องใช้เรี่ยวแรงของผมในการบีบมันลงมาใช่ไหมครับ
สู้ๆเพื่อนเดี๋ยวกูจะกินให้หมดเลยเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ
ขอบใจนะเพื่อนกล้ามพยายามเข้าระวังยางมันด้วยนะยางมันเยอะยางอายนะเหรอยางขนุนงั้นเดี๋ยวกูจะถีบๆให้มันร่วงลงไปนะ
ไม่เอานี่มันของกินนะเว้ยอย่าใช้เท้า
ไม่มีอุปกรณ์ตัดมาให้ยังจะเรื่องมากอีกเอ้ยใช้มือก็ได้วะมึงก็เอามือไปคว้าลูกแล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าขั้วมันจะขาดนะกล้ามโหดร้ายแท้วะนี่กูจะบาปไหมเนี่ยพรากลูกพรากแม่
นั่นมันต้นขนุนมันตั้งใจจะผลิตลูกออกมาให้พวกเรากินอยู่แล้วไอ้กล้าม
จริงดิใครบอก
กูคิดของกูเองถ้าเกิดว่ามันไม่อยากให้พวกเรากินแล้วมันจะทำมาให้อร่อยทำไมล่ะ
เออจริงของมึงนะถ้าทำมาแบบให้ขมๆน่ะแปลว่าไม่อยากให้พวกเรากินนี่มันเป็นความตั้งใจของต้นขนุนเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมพอมันพร้อมมันก็จะส่งกลิ่นมาหาบอกว่าพร้อมจะให้พวกคุณรับประทานแล้วนะ
การคิดอะไรเข้าข้างตัวเองนี่มันง่ายดายดีจริงๆกินมันผลิตมาให้กูกิน
อ้าวจอร์จไม่กินละดีมาก ไอ้นกสองหัวไอ้โจรสองหน้า
ขอบคุณที่ชมอ้าวฮืบเฮ้ยไอ้กล้ามมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
สู้ๆเพื่อน
กล้ามสู้สู้
กล้ามสู้ตาย
กล้ามไว้ลายตายซะสู้สู้
ตายซะสู้สู้
อันนี้คือกองเชียร์
เฮ้กองแช่ง
ขอบคุณกองแช่งทุกคนเอาแล้วนะพวกมึงเตรียมรับให้ดีๆล่ะอย่าให้มันร่วงลงพื้นไม่งั้นเละ
ใช้มือนะเว้ยห้ามใช้เท้า
กูรู้แล้วเฮ้ยโยงเตรียมตัว
ลูกนึงมันหนักกี่โลวะแล้วพวกเราจะรับได้เหรอ
หลายโลอยู่โยง
แล้วมันกี่โลล่ะ
หลายโลหนักพอๆกับตัวมึงนั่นแหละ พลังคลื่นเตา
การเก็บขนุนมันต้องใช้พลังระดับนั้นเลยเหรอ
สถานมันเป็นผลไม้มาจากดาวไซยาสถาน
มึงสถานไปแล้ว
กูมัวแต่ฟังที่พวกมึงคุยกันงั้นเดี๋ยวกูเริ่มใหม่พลัง
เดี๋ยวกลับไปนอนที่บ้านเอาไว้มึงเก็บได้แล้วส่งโทรเลขมาหากูนะ
ฟ้า รับได้สวย
ขนุนปลอดภัยดีไหม
ขนุนปลอดภัยแต่หน้ากู
หล่อเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นห่วง
ห่วงสักหน่อยก็ได้นะเจ็บไหมเพื่อนเจ็บนิดๆแต่หอมมากกว่า
โหถ้ารู้ว่ามันจะร่วงมาใส่หน้าไอ้โกรนนะกูให้ไอ้กล้ามาใช้ตีนถีบมาแต่แรกเลยดีกว่าเพราะไม่ว่าจะทางไหนมันก็ดูสกปรกพอกันกูล้อเล่น
จะรีบบอกว่าล้อเล่นทำไม
ถ้าบอกช้าเดี๋ยวโดนด่าปะเราเอาขนุนไปแกะกันเถอะ
ตอนนี้หน้ากูเป็นไงมั่ง
ฮะไอ้โกรนลูกตามึงหายไปข้างนึง
เฮ้ยจริงดิโยง
ใช่ใช่นอกจากลูกตาจะหายไปข้างนึงแล้วหูมึงยังหายไปข้างนึงด้วย
มันอยู่อีกฝั่งของหัวกู
อ๋อเป็นแบบนั้นนี่เอง
โยงหูมึงก็หายไปข้างนึงเหมือนกัน
มันอยู่อีกฝั่งของหัวกูเฮ้ยไอ้จอนหูซ้ายมึงหายไปไหนวะ
อยู่อีกฝั่งของหัวกู
อ๋ออ๋อโอเคแล้วตากูอยู่ครบไหม
ครบเพื่อนครบ
เท่านั้นกูก็พอใจแล้ว
เฮ้ยไอโยงตามึงเหลือข้างเดียว
จริงดิตากูหายไปข้างนึงเหรอ
อ้าวครบสองข้างแล้ว
มันอยู่อีกข้างหนึ่งของหัวกู
ทีหลังมึงก็หันหน้าตรงๆมาทางกูกูจะได้ไม่ตกใจ
ไอ้โกรนหูขวามึงหายอีกแล้ว
พวกมึงพอเถอะ
ไอ้กล้ามทำไมมีแขนเดียว
อีกข้างอยู่หลังต้นไม้กูกอดต้นไม้อยู่นี่มึงยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ โยงหลังมึงหายไปไหน
ก็อยู่ข้างหลังกูไง
ปยอกันพอประมาณแล้วไปกินขนุนกัน โอ้หอมจังเลยลูกใหญ่โตน่ากินมาก
มึงมาเสนอหน้าอะไรตรงนี้ไอ้ขาวตอนเขาช่วยกันเก็บมึงไม่อยู่
ไอ้คนยืนเฉยๆไม่ต้องพูด
ก็ยืนเป็นกองแช่งไงอ้าวว่าแต่ไปทำอะไรตรงนั้นกล้าม
ยางขนุนมาหยดใส่ตัวก็เลยมาอาบน้ำถ้าอาบน้ำช่วยไม่ได้แล้วอะไรช่วยได้วะ
มันจะช่วยได้เหรอ ถ้าสมมติว่ายางขนุนหยดใส่ตัวกูนะกูโดดน้ำตายไปแล้ว
มันเลวร้ายถึงขั้นนั้นเลยเหรอนี่ไงก็โดดอยู่นี่ไงไอ้พวกไร้ประโยชน์ไอ้กล้ามันเป็นคนเก็บกูเป็นคนรับใช้หน้ารับซะด้วยนะยังโหดไม่ได้โหดหรอกไม่ใช่ความตั้งใจขาวมาแล้วทำประโยชน์หน่อยสิในฐานะที่อนาคตอยากจะเป็นเชฟเนี่ยไหนแกะให้ดูหน่อยว่าขนุนเขาแกะยังไงมันถึงจะน่ากิน
เรื่องแค่นี้ก็ต้องปรึกษาไอ้ขาวด้วยโอ้โหเราก็แค่ปอกเปลือกมันออกก่อน
ปอกเปลือกขนุนไอโยงมึงบ้าละเขาต้องผ่าตรงกลางออกเว้ย
รู้ได้ไง
รู้ละกันเคยทำมาก่อนอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะต้องใช้มีด
แล้วถ้าสมมติว่าไม่มีมีดล่ะ
มันก็จะเลอะเทอะมากเพราะงั้นใช้มีดดีที่สุดแต่ว่ามีดนี่ก็ใช้เสร็จต้องไปล้างน้ำมันออกดีๆเลยเพราะว่ายางมันจะติดมีดอ้าวถ้ายางติดมีดแล้วใครจะกล้าเอามีดมาให้ใช้วะเฮ้ยจอร์จไปขโมยมีดบ้านจ๋ามาหน่อยดิไอ้นี่หาเรื่องตุยสระบ้านไหนก็ได้ทำไมต้องเป็นบ้านจ๋าเพราะว่าบ้านจ๋าอยู่ไกลที่สุดเออเอางี้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยไอ้โย่งมึงนั่นแหละไปเอามีดบ้านมึงมา
ถ้าจะพูดแบบนั้นไอ้จอร์จก็เหมือนกัน
ว่าไงจอร์จ งั้นเรามาเป่ากันดีกว่า
เป่ายิงฉุบ
เป่ากบ
ไปเอากบมา
ไม่มีกบ
พวกมึงรอที่นี่ละไม่ได้กินสักทีแบบนี้เดี๋ยวกูไปเอามีดบ้านกูมานะ
โอ้โยงมันไปจริงๆด้วยคงจะอยากกินมากสินะจอร์จควรทำประโยชน์อะไรสักอย่างบ้างนะเว้ยเรื่องนั้นสบายใจได้กูคิดประโยชน์ของกูไว้แล้วเวลากินเสร็จนะเดี๋ยวกูล้างจานเองมันไม่ต้องใช้จานงั้นเดี๋ยวกูล้างเปลือกขนุนเออได้งั้นมึงกินเสร็จแล้วล้างเปลือกขนุนจะล้างทำเพื่อ
นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู
โอ้โหโยงทำไมมาเร็วจังวะบ้านอยู่ไกลเป็นกิโล
กูเป็นนักวิ่งทีมชาติหน้า ไอ้กล้ามึงช้าไปแล้วไม่ตรงจังหวะเพื่อนเลยอะ
เสียงมันเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
ขาวมีดพร้อมแล้ว
ดีมากเอาล่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วครับคุณหมอคุณจอร์จปล่อยแก๊สยาสลบเลยคุณโกรนเช็คความดันครับผมคุณโยงฆ่าเชื้ออุปกรณ์หรือยังครับ
เรียบร้อยครับคุณหมอ
เอาล่ะเราจะเริ่มทำการผ่าตัดณบัดนี้จับเวลาครับตอนนี้กี่โมง
ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบห้าคุณหมอเริ่มผ่าตัดได้
เราจะเริ่มตรวจสอบจากแกนกลางก่อนนะครับคุณโกรนชีพจรของขนุนปกติดีครับขอมีด
มีครับคุณหมอ
ขอมือ
มือครับคุณหมอกูไม่ใช่หมานะ
เอาละขอตังค์
กูไม่ให้
เอาละการผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อยโอ้พระสงฆ์หอมหอมเหลือเกินน่ากินมากเนื้ออัดแน่น
ว้า ว นี่มันหอมยิ่งกว่าตอนที่เก็บมาใหม่ๆอีกอะเนี่ย
มันเป็นเพราะการผ่าตัดของกูเว้ย
เฮ้ยกล้ามเขาแกะขนุนเสร็จแล้วมากินแล้ว
พอมือเอาก่อนเลยกูกำลังชำระล้างบาปอยู่
ทำไมน้ำรอบๆตัวมึงมาดูอุ่นๆวะ
มองด้วยตาเปล่านี่รู้เลยแหละว่ามันอุ่นเออใช่กูกำลังยิงเลเซอร์อยู่
โอ้ยขาวมันดูน่ากินมากเลยว่ะเขากินกันยังไง
อ้าวโย่งมึงไม่เคยกินเหรอ
เคยแต่ว่าเคยกินแบบที่เขาแกะมาเรียบร้อยแล้วไม่ได้เคยกินจากในลูกแบบนี้
อ๋อเคยกินแบบสบายๆสินะดีแล้วโย่งมาสัมผัสความรู้สึกใหม่มือเอามือจ้วงเข้าไปเลยหยิบมาทีละลูกไม่ยากมากนักหรอกอ้าวมือใครยาวสาวได้สาวเอา
โอ้พระสงฆ์ความรู้สึกที่เราได้คว้ามันมาด้วยตัวเองมันเป็นอย่างนี้นี่เองลูกสวยงามสมบูรณ์แบบมากไม่เละเหมือนที่มีคนอื่นแกะให้ก่อนหน้านี้เลย
การทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเองมันมีความหมายเสมอบักโยง
โยงเฉยๆบักโยงนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยกูไม่กล้ากินว่ะกูเขินกูเขินขนุน
จะเขินทำส้นตึกอะไรจับยัดปากเข้าไป
มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้นี่เองอะไรที่มันหอมน่ากินมากๆเรามักจะเขินมันไม่กล้ากินมัน
ไอโยงเรื่องนั้นกูเข้าใจนะเหมือนกูเขินยางลบไง
เดี๋ยวกูตั้งชื่อให้มันก่อน
ตั้งชื่อให้ขนุน
นายนายชื่อแจ็คสันละกันแจ็คสันเราจะกินนายแล้วนะ
ค่อยๆกัดไอโยงแจ็คสันมันมีเม็ดด้วยเม็ดแจ็คสันใหญ่มากถ้ามึงกินทั้งหมดเดี๋ยวจะติดคอไอโยงดูโคตรมีความสุขเลยว่ะ
เงียบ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 โอ้ยแจ็คสันนายรสชาติดีเหลือเกิน
ไอโยงมันกินแจ็คสันไปแล้ว
เอาอีกเอาอีก
กูว่านะรอบต่อไปไอโยงก็คงให้พวกเราพาไปหาขนุนกินอีกกูว่ามันต้องเป็นแบบนั้นคนบางกอกนี่มันตื่นเต้นกับอะไรง่ายจริงๆ
อร่อยโว้ยเอาละลูกต่อไปเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนายชื่อใบก้อนนะ
ไอโยงนี่มึงจะตั้งชื่อให้ทุกลูกที่มึงกินเลยเหรอ
ใช่กูจะกินใบก้อนแล้ว
ชื่อไม่เป็นสิริมงคลเลย
อย่ามายุ่งกับใบก้อนกูเอ้ยใบก้อนอร่อยมากโอ้ยอร่อยเว้ยลูกต่อไปนายชื่อว่าโอ่ง
โอ่งนั่นพ่อกูไอโยงจะกินพ่อมึงแล้วโกรน
งำงำงำโอ้ยหวานกรอบอร่อยโอ่งอร่อย
ขนาดนั้นลูกแรกที่มึงกินชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้มันเป็นอดีตไปแล้วกูไม่ชอบอยู่กับความหลัง
แล้วมึงจะเสียเวลาตั้งชื่อเพื่อ
กูให้เกียรติขนุนทุกลูก
แล้วลูกแรกชื่อ
จำไม่ได้ เอาเฮ้ยแล้วพวกมึงมาจ้องกูกันทำไมไม่กินกันเหรอเกิดมาไม่เคยเห็นคนหล่อกินขนุนเหรอ
คนหล่อกินขนุนนะกูเคยเห็นแต่กูไม่เคยเห็นคนบ้ากินทำไมน้ำรอบตัวกูมันยังไม่หายอุ่นวะฮะอย่ามัวแต่ไปสนใจโยงเลยเรามากินกันเถอะ
นั่นมันต้องแบบนั้นกินหลายๆคนมันจะได้เพลิดเพลิน
แม่กินกันท่าทางอร่อยจังเลยนะเหลือไว้เผื่อกูบ้างล่ะ เฮ้ยช่วยด้วยเออ
ช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นอะไรกันวะเออโอ้ย
มันคือปีศาจแมงมุมแฝงตัวมา
เออยางขนุนติดเต็มตัวเลย